สุขสันต์วันศุกร์ครับพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ อากาศเย็นสบายครับ 23 องศา เข้าสวนคือเก่าแล้วครับ ตอนนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้องชมพู่ครับนี่ กำลังดกครับ กำลังดก กำลังสิแก่ครับ กำลังสิเก็บไปกิน เป็นของแซ่บของหวานแล้วครับ นี่ครับนี่น้องชมพู่ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอกครับ แต่หน่วยดกหลาย เนื่องจากว่าเราดูแลดีครับ ให้น้ำประจำทุกมื้อ ที่สำคัญคือปลอดสารนะครับ บ่ได้ฉีดหยังเลยครับ พอเบิ่งเอาว่ามันสิมีศัตรู มีแมลง มีนก มีกระรอก คอยเฝ้าเอาครับ ในฐานะคนเฝ้าสวนก็เข้ามานั่งเฝ้านั่งเบิ่งซุมื้อซุเว็นครับนี่ ครับ ตอนนี้ก็น้องชมพู่ก็ถึงบ่ได้กินก็ได้ ก็สร้างความสุขให้ได้อีกส่วนหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เข้าสวนตอนเช้า อากาศก็เย็นสบายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าอากาศก็บ่ค่อยโปร่งปานใดมื้อนี้ แสดงว่าจะต้องมีฝนตกอยู่แถวๆนี้แหละครับ คนเฝ้าสวนก็ขอนำเสนอนะครับ บักม่วงต้นเก่าต้นเดิมนี่แหละครับ กำลังโตวันโตคืน ตอนนี้คิดว่าหน่วยสองหน่วยนี่กิโลหนึ่งพอดีแล้วครับ หน่วยใหญ่ครับ บักม่วงพันธุ์แอปเปิลครับนี่ โอ้ย เข้ามาเห็นยามใดก็มีความสุขครับ บ่ได้กินก็มีความสุขดอกครับเนี่ย เห็นผลผลิตที่เฮาดูเฝ้าดูแลมาตั้งแต่มันบ่ทันได้เป็นหน่วยพู้นนะครับ เข้าสวนก็มารดน้ำรดให้ปุ๋ยมันตลอดนะครับ ปลูกธรรมชาติครับ บ่ได้ใส่สารใส่หยังต่างๆในการปราบพวกศัตรู พวกแมลงต่างๆนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับนี่หน่วยใหญ่ครับนี่ ตอนนี้ใหญ่แล้วครับ อ่อนซ้อนครับ อ่อนซ้อนหลายครับนี่ครับนี่ เบิ่งกัน หน่วยใหญ่บ่ครับนี่ แต่ก็ยังบ่ทันได้พอ เด็ดพอหยังเอาไปเป็นอาหารนะครับ ต้องปล่อยให้มันสุกครับ คันบ่สุกนี่กินเนี่ย หน่วยหนึ่งกินบ่หมดหรอกครับ กินบ่หมดแล้วก็มันสิบ่แซ่บคือตอนมันสุกครับนี่ บักม่วงหมู่นี้ ที่เขาเอิ้นบักม่วงพันธุ์แอปเปิลครับ เพราะว่าสีก็สิสีเขียวคือแอปเปิล หน่วยก็สิเป็นป้อมๆกลมๆคือแอปเปิลนั่นแหละครับ เขาถึงเอิ้นว่ามะม่วงพันธุ์แอปเปิลนะครับ ต้นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดครับนี่ ครับ ออกหน่วยหลาย ขนาดถืกลมถืกฝนถืกหยัง อากาศแปรเปลี่ยน เปลี่ยนไปหลาย หล่นไปเป็นสองเท่าสามเท่าที่เหลืออยู่นี่ครับ คิดว่าสิบ่เหลือแล้วครับ เห็นบ่ครับนี่ที่มันเป็นขวนเนาะ ที่บ่มีหน่วยนี่นะ มันหล่นครับ มันหล่นลงพื้นหมดครับ อันใดพอเก็บกินได้ครับ ผมก็เอาไปลองซิมเบิ่งอยู่ แต่ส่วนที่เหลือนี่ก็ โอ้ย หน่วยใหญ่หลายนะครับเนี่ย คิดว่าสองหน่วยนี่กิโลคักๆครับนี่ เคยออกมา ออกลูกออกผลมาแต่ก่อนเนี่ย เคยเอาไปชั่งครับ หน่วยหนึ่งนี่เป็นกิโลเลยครับ อ่อนซ้อนครับ สะออนอ่อนซ้อนหลาย บ่ได้กินก็มีความสุขดอก แค่เบิ่งก็มีความสุขแล้วครับ ครับ สุขทุกสันต์วันอาทิตย์ครับ จากคนเฝ้าสวนครับผม กับบรรยากาศในสวนมื้อนี้ครับ สุขสวัสดีครับ มีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับ จากคนเฝ้าสวนครับ